โอ๊ยทำไมวันนี้มันร้อนอย่างนี้เนี่ย
การที่อุณหภูมิเฉลี่ยของโลกเพิ่มขึ้นจากภาวะเรือนกระจก มีต้นเหตุมาจากการกระทำของมนุษย์ที่เพิ่มปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์จากการเผาไหม้เชื้อเพลิงต่างๆ การขนส่ง และการผลิตในโรงงานอุตสาหกรรม นอกจากนี้มนุษย์เรายังได้เพิ่มก๊าซกลุ่มไนตรัสออกไซด์และคลอโรฟลูออโรคาร์บอนเข้าไปอีกด้วย พร้อมๆกับการตัดและทำลายป่าไม้จำนวนมหาศาลเพื่อสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกให้แก่มนุษย์ ทำให้กลไกการดึงเอาก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากระบบบรรยากาศถูกลดทอนประสิทธิภาพลง และในที่สุดสิ่งต่างๆที่เราได้กระทำต่อโลกก็หวนกลับมาสู่เราในภาวะโลกร้อนค่ะ วันนี้พวกเราจึงชวนมารู้จักกับรายวิชาการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและความยั่งยืนที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนเข้าใจถึงปัญหาสิ่งแวดล้อมในปัจจุบัน รวมถึงแนวทางในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและการลดผลกระทบที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์ เนื้อหาประกอบไปด้วยการวิเคราะห์ปัญหาโลกร้อน มลพิษ และขยะพลาสติก พร้อมทั้งศึกษาวิธีการลดขยะและการรีไซเคิลอย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังส่งเสริมแนวทางการประหยัดพลังงานในชีวิตประจำวันและความสำคัญของระบบนิเวศ เพื่อให้ผู้เรียนสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน และสร้างแนวคิดเชิงอนุรักษ์ที่นำไปสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน